คลิปนี้อาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งตื่น
ผมก็จะมาแนะนำร้านทำสกิน สี่ ดี สวยๆนะครับ อ่า ก็สกิน สี่ ดี ก็เป็นประมาณนี้ เป็น Minecraft สกิน สี่ ดี นะครับ แล้วก็มีพวกแบนเนอร์อะไรอีกหลายอย่างเลยนะครับ ปกคลิป โปรไฟล์ แล้วก็เทคอะไรก็มีนะครับ นี่เทค มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็มาสั่งซื้อร้านนี้กันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสกินผมผมเคยสั่งไว้อยู่นะ นี่ เขาก็จะมาลงเพจนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนลงให้ดูนะ นี่ อันนี้ก็เป็น wallpaper พี ซี นะครับ ก็ wallpaper com นั่นแหละ ผมก็เคยสั่งครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู อ่า อ่า นี่ก็ อันนี้เป็นเซตนะครับ นี่ เห็นไหม มีคอมเมนต์ด้วย ผมกดชอบเลย มันโคตรสวยและโคตรคุ้ม ร้านนี้ดีจริงครับ อันนี้ก็ปก live stream นะครับ นี่ก็เป็น น่าจะเป็นพวกเซต อ่า ใช่ครับ เซต นี่ก็เท่เลยนะ สั่งสกิน สี่ ดี เดี่ยวๆก็แจ้งรายละเอียดเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครอยากสั่งซื้อก็ให้กดส่งข้อความไปนะครับ พอทัก Fanpage ไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะตอบกลับมา เราก็บอกไปว่าอยากสั่งซื้อสินค้าอะไรนะครับ โปรไฟล์สกิน สี่ ดี หรืออะไร ก็มาดูราคากันตรงนี้ได้นะ โอเค แล้วก็ช่องทางการชำระเงินมีธนาคาร พร้อมเพย์ แล้วก็ TureWallet นะครับ มาสั่งซื้อกันได้ที่ร้านนี้ดีจริงครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณดูนะครับ แล้วก็ร้านนี้ไปซื้อกันด้วย บ๊ายบาย